ก็ต้องบอกว่าราศีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็นมิถุน ถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีที่สุดในรอบ 12 ปีเลยนะ คือมันลงตัวหมดนะครับ ทั้งเรื่องของการเงิน เรื่องของการงานธุรกิจ แล้วก็ความรักด้วยนะครับ ทุกอย่างมันลงตัวมันเพอร์เฟกต์หมดเลย อะไรที่เคยทำไม่สำเร็จปี 68 เนี่ยจะทำสำเร็จ อะไรที่ตั้งใจไว้นานแล้ว แล้วยังไม่เคยได้ทำปี 68 ก็จะได้ทำครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นคลิปดวงรายปีดวงชะตารายปีของชาวราศีมิถุน รวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนากำเนิดเนี่ยมีลัคนากำเนิด เป็นราศีมิถุนเช่นเดียวกันนะครับ สามารถรับชมได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ ชาวมิถุนเนี่ยนะครับ หลายๆท่านที่ฟังหมอแมนมาทั้งในเรื่องของดวงรายเดือนนะครับ หรือจะเป็นดวงรายปีในปี 67 นะที่ ผ่านมาอาจจะบอกว่าผ่านมาไม่ได้ตอนนี้อัดอยู่เนี่ยต้องบอกว่ากำลังจะผ่านไป นะครับ ก็ บอกกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เกริ่นกันมานานแล้วปลอบอกปลอบใจกันมานานแล้ว <laughs> นะครับว่า มิถุนเนี่ยรอหน่อยนะรอสักนิดนึงนะครับว่า ฟ้าหลังฝนเนี่ยมันมีจริงนะครับในจุดที่ ก่อนหน้านี้ปี 66 เนี่ยปี 66 เนี่ยก็ค่อนข้างดีเพราะพระรหัสเนี่ย ให้คุณนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ 11 ถือว่า ผู้อุปถัมภ์ดีนะครับ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับในเรื่องอาชีพการงานต่างๆก็ ถือว่าลงตัวนะครับ พอมาปี 67 เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นวินาศนะครับก็ต้องพบเจอนะครับปัญหาเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคู่ครองคนรักต่างๆนะครับ บางท่านบางคู่นะครับพอเจอปัญหาแล้วปุ๊บเนี่ยก็ ทางใครทางมันไปเลย <laughs> แยกกันไปเลยนะครับว่าคือดาวคู่ครองเป็นวินาศเนี่ย มันสามารถเกิดได้หลายรูปแบบนะครับทั้งบางทีคู่ครอง ห่างกันนะครับแยกจากกัน ไปไกลทำงานคนละที่นะครับอยู่ไกลกันหรือคู่ครองเนี่ย เป็นอันต้องจากไปนะครับไม่จากเป็นก็จากตายนะครับ หรือนะครับมีปัญหาเรื่องความรักเนาะ แต่ ก็ยังกลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> ต้องบอกงี้นะครับคือมันหลากหลาย ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเนี่ยนะครับมีมากมายนะครับและถึงแม้ท่านจะราศีมิถุนท่านอาจจะลัคนาอื่นนะครับหรือท่านลัคนามิถุนแต่ท่านก็อาจจะราศีอื่นนึกออกไหมนี่คือเหตุผลที่ว่า การดูดวงแบบแมสเนี่ยคือภาพรวมเนี่ย เราไม่สามารถจะระบุว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอนชัวร์ 100% ไม่สามารถทำได้นะครับมันไม่เหมือนกับการดูดวงแบบรายบุคคลนะครับ <laughs> แต่ก็บอกไว้ก่อนนะว่าหมอแมน เลิกรับดูดวงส่วนบุคคลแล้วนะตอนนี้ไม่ได้รับดูแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบเห็นพูดอย่างนี้แล้วก็ติดต่อมาดูดวงใช่ไหมหมอแมนรับดูมาแบบหลายปีมากๆแล้วนะ <laughs> รับดูมาแบบเกือบจะ10ปีอะ 7-8 ปีอะไรเงี้ยก็อิ่มตัวแล้วนะครับตอนนี้ไม่รับดูแล้วนะแต่ก็มาดูแบบแมสเนี่ยให้กับเพื่อนๆนะครับคราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามิถุนเนี่ยโอ้โห ปี68เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีทองผ่องอำไพเป็นปี <laughs> เป็นปีที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยมีปัญหา ที่มันเคยแบบ มันเคยเหมือนแผ่นเสียงตกร่องนะ มันกลับมาดีหมดเลยอะนะครับมันกลับมาดีแล้วมันดียิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับมันดีแบบดีมากกว่าที่เคยเป็นมาเอางี้ดีกว่า ดีมากกว่าที่เคยเป็นมา แล้วคราวนี้ มันอยู่ที่ การกระทำของแต่ละบุคคลด้วย นะอันนี้ต้องพูดแบบ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าพอเวลาที่โหรหรือหมอดูเขาทายว่าดวงจะดีนะดวงจะดีแบบอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันจะสำเร็จมันจะเพอร์เฟกต์นะบางคนบอกว่า ไหนพอผ่านไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอันเนี้ย นี่คือจุดที่มันเป็นปัญหาละเพราะอะไร เพราะว่าบางคนเอาแต่รออย่างเดียวเลย เอาแต่รออย่างเดียวรอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น รอให้มันเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมาในชีวิต ซึ่งในความเป็นจริงเป็นแบบนั้นไหม ไม่เป็นแบบนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับโอกาสเป็นของคนที่พร้อม นะ สมมติว่ามีโอกาสมามีโอกาส จาก เบื้องบนมา <laughs> อาจจะจากเจ้านายเราจากองค์กรของเราเนี่ยเขาจะมอบหมายงานให้คนสองคน เป็นชาวราศีมิถุนทั้งคู่ สมมตินะแต่บอกว่าต้องมีคนเดียวนะที่ได้ทำจะมอบหมายงานให้นะครับ อีกคนนึงอ่ะ เป็นคนที่แบบ ฉันไม่พัฒนาตัวเองไม่อะไรเลยฉันอยู่กับที่ตลอดฉันมีองค์ความรู้เดิมเมื่อแบบ 10-20 ปีผ่านมาแล้วฉันก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ทำชีวิตเหมือนเดิม กับอีกคนนึงชาวราศีมิถุนเหมือนกัน พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับแสวงหามันศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับโอกาสใหม่ๆ โลกไปถึงไหนแล้วมันอ่านมันสนใจนะครับ คุณคิดว่า เจ้านายจะเลือกใคร <laughs> เขาจะเลือกเอางานให้ใครถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่า คนที่บอกเฮ้ยมันจะดีแล้วมันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยนะครับเป็นภาชนะที่พร้อมจะรองรับน้ำนั้นหรือยัง นะครับถ้าเกิดเราเป็นภาชนะที่ ไม่พร้อมจะรองรับเลยน้ำยังฉันยังเต็มแก้วอยู่เลยนะครับอันนั้นก็ไม่เหมาะหรือนะน้ำฉันไม่เต็มแก้วหรอกแต่ว่าน้ำฉันรั่วออกตลอดเลยนะครับเป็นภาชนะที่มีรูรั่วนะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะครับ ซึ่งต่างกันถ้าเป็นอีกคนนึงนะเป็นราศีมิถุนอีกคนนึงเขาเป็นภาชนะที่น้ำก็ไม่เต็มแก้วและน้ำก็ไม่รั่วด้วยนะ นะครับเพราะนั้นเขาก็ได้เปรียบนะเราจะทำยังไงล่ะให้เราเป็นคนที่เหมาะสมกับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาถูกไหมเราจะเป็นคนคนนั้นได้ยังไงนะก็ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับเพราะนั้นการดูดวงเนี่ยคนฟังหมอแมนบ่อยๆจะรู้อยู่แล้วว่าหมอแมนไม่ได้เน้นในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรหรือการทำพิธีอะไรเลยนะครับว่าการดูดวงเนี่ยนะอ้างอิงจากดวงดาวบนท้องฟ้าก็จะมีผลต่อเรื่องของ แรงพลังแรงดึงดูดอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้นะครับแนวทางแล้วก็เราก็ปฏิบัติตามนะปฏิบัติตามไม่ได้ตามทุกอย่างนะแต่ก็ต้องทำตัวให้พร้อมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ราศีมิถุนปีนี้แหละอย่าต้องดักไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเหลิง <laughs> ก็ถือว่าเป็นปีที่นะ การงานนะครับการเงินความรัก perfect เลยนะครับ perfect เลยนะครับแต่ <laughs> ต้องมีแต่นิดนึงนะครับความดีงามต่างๆจะเริ่มต้นนะครับก็คือช่วงเดือนพฤษภาคม ท่านทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเกิดมาอย่างนี้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะมีการยกย้ายวันที่13พฤษภาคมปี68ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ จากวินาศเข้าทับลัคนาราศีเลยนะครับ การย้ายเข้ามาครั้งนี้เป็นประเกษตร หรือปรเกษตรก็แปลว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะเอาง่ายๆนะครับคือเราจะดูเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันต้องชีวิตมันต้องไม่สมบูรณ์หรือเปล่า <laughs> นะครับมันก็ส่วนหนึ่งมันถูกส่วนหนึ่งนะครับคือสิ่งที่ดีเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีแน่นอน ภาพรวมเนี่ยดีแน่นอนนะครับแต่นะครับมันอยู่ที่การคาดหวังของเรา ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ perfectionist คาดหวังทุกอย่างต้องสำเร็จ 100% เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะเจอความผิดหวังเล็กๆน้อยๆแต่ความผิดหวังเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นผิดหวังแค่ประมาณสัก 20% 30% แต่โดยภาพรวมส่วนใหญ่อีก 60-70% เนี่ย มันสมหวัง อยู่ที่คุณจะเลือกมองแล้วนะว่าคุณจะมองจุดไหนนะครับ เปรียบเสมือนจุดดำในกระดาษ A4 อ่ะ บนกระดาษขาวสะอาดเลยอ่ะมีหมึกดำจุดอยู่จุดเดียวอ่ะถ้าเราไปโฟกัสไปเพ่งอยู่ที่จุดดำเพียงจุดเดียวเนี่ย ใจเราก็เป็นทุกข์นะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันแย่ใช่ป่ะแต่เราแบบลองพิจารณาดูเนาะเราโฟกัสในจุดในภาพใหญ่ภาพใหญ่เนี่ยในกระดาษ A4 ที่เป็นสีขาวเนี่ยโอ้โห สีขาวเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันสัดส่วนเนี่ยมันแทบจะแบบ เทียบกันไม่ได้เลยนะครับแต่ทุกอย่างอยู่ที่เราโฟกัสนะครับถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่ดีรับรองว่าคุณจะเห็นข้อดีแน่ๆนะครับตรงนี้ที่พูดไม่ได้ให้หลอกตัวเองหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันต้องดีกว่านะมันดีกว่าจริงๆนะครับ ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาราศีวันที่13พฤษภาคมเพราะฉะนั้น ตั้งแต่13พฤษภาคมเป็นต้นไปครับโอ้โห การงานมาแล้วนะการงานมาแล้วนะ งานเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างดีงานจะเยอะขึ้นแต่อาจจะเป็นงานที่นะครับ เป็นงานที่คุณต้องแก้ไข เป็นงานซ่อมนะเป็นงานที่แบบว่า เฮ้ยอันเนี้ย ลูกค้าเอามาให้แบบ สมมติว่าเราเปิดร้านอะไรสักอย่างนึงเป็นร้านแบบรับซ่อมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมนู่นนี่นั่นซ่อมของ นะครับลูกค้าจะเยอะมากนะครับ หรือไม่ก็บางคนรับแบบซ่อมเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับธุรกิจที่แบบรับซ่อมเสื้อผ้าเปิดร้านแบบรับซ่อมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยจะโดดเด่น นะครับหรือ ของมือสองนะครับ เพราะอะไรปราเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์นั่นแปลว่าของที่ใช้แล้วนะหรือมีตำหนิ นะเพราะนั้นเนี่ยก็จะโดดเด่นโดยเฉพาะธุรกิจพวกนี้เลยนะครับของมือสองของใช้แล้วธุรกิจที่ต้องซ่อมแซมนะครับ นะหรือเป็นงานแทนนะรับงานแทน <laughs> คุณเคยเห็นไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยหมอแมนเนี่ย มีอาชีพเล่นดนตรีกลางคืนนะครับเป็นนักร้องนะครับนักดนตรีกลางคืน ก็จะมีนะบางทีเนี่ยวงพี่ๆน้องๆกันเขาไม่สะดวกนะครับเขาก็จะเรียกเราไปเล่นแทนนึกออกไหมบอกงานแทน นะเป็นลักษณะนี้ มิถุนเหมือนกันปีนี้นะ เด่นเรื่องงานแทน นะครับคนนั้นไม่ว่างคนนั้นเจ็บป่วยนะครับคนนั้นแบบติดปัญหานู่นนี่นั่นเราเข้าไปทำแทนนะครับหรือ เขาอาจจะตั้งใจจะจ้างคนอื่น แล้วเขาดีลกันไม่ลงตัวปุ๊บงานตกมาที่เรา อย่างเงี้ยครับเหมือนกับส้มหล่นนะครับคุณจะได้งานแบบส้มหล่นนะราศีมิถุนรอบนี้นะฮะปีนี้นะครับ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วน นะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาต่างๆนะครับถือว่าหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาต่างๆก็จะนะสนับสนุนนะครับ ช่วยเหลือผลักดันคุณได้นะครับแต่ก็ต้องมีแต่นะครับแต่บางครั้งนะครับคนที่เขาเป็นหุ้นส่วนเราหรือว่าคู่สัญญาเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ support หรือช่วยเหลือเราได้ทุกเรื่องนะครับอาจจะช่วยได้แค่เป็นบางเรื่องเท่านั้นนะครับเราอาจจะมีการแจกจ่ายมอบหมายนะครับงานหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยให้ชัดเจนไปนะครับเขาอาจจะมีบางอย่างที่ทำบางอย่างผิดพลาดนะครับหรือว่าที่ต้องให้เราเนี่ยไปแก้ไขบ้างนะครับด้วย ตรงนี้นะครับเป็นประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถามว่าดีไหมมีโอกาสที่ต้องร่วมงานกันแล้วไปในทิศทางที่ดีก็ต้องบอกว่าดีนะครับพระพฤหัสบดีเนี่ยทับลัคนาราศี แล้วก็สิ่งที่จะบอกกับราศีมิถุนนะครับในปี68เนี่ยคุณต้องห้ามเป็นคนที่ เอื่อยเฉื่อยนะครับหรือว่า ระเหยลอยชายนะครับเฉื่อยชานะครับไม่เอานะ จะต้องขยันนะครับ ดาวการงานเนี่ยไปตกอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่าอุตสาหะนะครับตรงตัวเลยนะครับอุตสาหะคือความขยันหมั่นเพียรความกระตือรือร้นนะครับการขวนขวายแสวงหา นะฮะนี่คือ จุดสำคัญนะถ้าเราแสวงหาเราขวนขวายตามคุณภาพของดวงดาว โอกาสต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาครับแล้วก็อุตสาหะเขามีความหมายอีกอย่างหนึ่งคือแปลว่าเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ขวนขวาย เราจะเหนื่อยมากขึ้น แต่ถ้าเราขวนขวายหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องขวนขวายนิดนึงนะครับต้องขวนขวายนิดนึงดวงดาวเนี่ยนะครับโคจรเข้าสู่ตำแหน่ง อุตสาหะในคำว่าอุตสาหะในความหมายเนี่ยก็คือการที่ต้องขวนขวายแล้วก็กระตือรือร้นนะครับคราวนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า ถ้านะชาวราศีมิถุนท่านใดนะที่แบบว่า ทำเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าไม่มีการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆอะไรเนี่ยครับมันก็ ไอสิ่งที่ดีงามที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะได้แบบ พอที่แบบว่านิดๆหน่อยๆนะครับมันจะไม่ได้หวือหวาอะไรหรือบางคนอาจจะไม่แทบจะไม่เห็นในการเปลี่ยนแปลงนะครับนะก็อาจจะ กลายเป็นว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เห็นจะมีอะไรแบบดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเรานะครับมีการขวนขวายแล้วก็ แสวงหานะครับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับความรู้ใหม่ๆนะครับนะศึกษาลู่ทางใหม่ๆนะครับนะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับแล้วก็เราจะรู้สึกแบบสัมผัสได้เลยว่า มันมีเรื่องที่ดีๆเนี่ยเข้ามาเกิดขึ้นนะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับปรับตัวดีขึ้นแบบอย่างแน่นอน นะครับ ใครที่เคยมีปัญหากันในช่วงปี67เนี่ยนะครับ เมื่อถึงปี68นะครับในช่วงประมาณพฤษภาคมเนี่ยความสัมพันธ์กลับมาดีแน่นแฟ้นแล้วก็สนิทใจนะครับ ส่วนใครที่ เป็นคนโสดนะครับแล้วก็ กำลังคิดอยู่เอ๊ะฉันจะ เจอคนถูกใจไหมอะไรเงี้ยต้องบอกว่ามีโอกาสเจอมากๆนะครับมี ปี68เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆในเรื่องของความรักแล้วก็การพบเจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับ โดยที่คู่ของคุณเนี่ยนะครับก็ จะต้องคอมเมนต์นิดนึงว่านะจะต้องมีกลิ่นอายในเรื่อง ความเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานกันสักหน่อยนะครับเช่นอาจจะทำงานอยู่ในแวดวงเดียวกันอาจจะอยู่ในสาขาอาชีพเดียวกันเคย มีประสบการณ์การทำงานอะไรที่คล้ายๆกันนะครับหรือนะครับสามารถที่จะมาเป็นหุ้นส่วนกันได้ด้วยนะเป็นหุ้นส่วนเป็นคู่สัญญากันได้เคยทำงานนะร่วมกันมานะครับแล้วก็ support สนับสนุนเราเรื่องการงานได้ นะครับนี่คือลักษณะนะของเรื่องของคู่ครองคนรักจะเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปี68เนี่ยมันเป็นปีที่ ถือว่าดีนะครับนะมิถุนเนี่ยถือว่าติดอันดับเลยนะครับ แต่เรายังไม่ได้มาจัดอันดับนะว่ามันเท่าไหร่ อะไรยังไงนะครับแต่ถือว่าติดอันดับแน่นอนนะครับเป็นราศีที่พลิกฟื้นนะจากร้ายกลายเป็นดีในหลายๆเรื่องนะครับการเงินนะครับการงานนะครับความรักเนี่ยโดดเด่นนะครับเรื่องโชคลาภเองเนี่ยจริงๆก็โดดเด่นแต่ด้วยดาวโชคลาภของราศีมิถุนเนี่ยคือดาวอังคาร ในปีนี้เนี่ยคุณภาพดวงดาวดวงเมืองนะอังคารเนี่ยจรเป็นเดชแปลว่าขยับขยายจริงๆโดดเด่นเรื่องของการขยับขยายอาชีพมากกว่าหรือการทำหน้าที่2หน้าที่หรือ2อาชีพอะไรแบบนี้นะครับจะโดดเด่นนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภล่ะโชคลาภก็ต้อง เป็นอังคารก็ต้องมาจากความขยันหมั่นเพียรหน่อย <laughs> นะครับเรื่องของลาภลอยต่างๆพอมีบ้างเพราะว่า ดาวพฤหัสเองก็ทับลัคนาราศี นะครับโชคลาภของคุณอาจจะมาจากคู่ครองคนรักนะอาจจะมาจาก สิ่งแวดล้อมในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะครับที่จะ ชักนำไปสู่เรื่องของลาภลอยได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันในแต่ละงวดก็แล้วกันเรื่องโชคลาภเนี่ยเชื่อว่า แฟนๆเนี่ย ชื่นชอบนะครับแล้วก็ตั้งตารอกันอยู่แล้วนะครับ เอาว่าปีนี้นะครับราศีมิถุนเนี่ยเป็นปีที่ดีนะครับถือว่าดีมากๆนะ ดีแบบ ที่สุดในรอบ12ปีเลยก็ได้ก็ว่าได้นะว่าดาวพฤหัสทับลัคนาราศี ดาวพฤหัสบดีจะทับลัคนาราศีเนี่ยนะครับก็คือ12ปีครั้งหนึ่งนะครับ นะก็เป็นจุดที่ดีที่สุดทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะครับต่างๆนานาก็ขอให้ ชาวมิถุนนะครับนะตั้งสติแล้วก็มีความกระตือรือร้นขยันหมั่นเพียรนะครับหมั่นที่จะ เสาะแสวงหาแล้วก็ศึกษาพัฒนาตัวเองนะรับรองว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ